ฮัลโหล
โลโล
ครับ
อ๋อ
ก็ ไป
ฮัลโหลสวัสดีครับ
ว่าไงว่าไง
อ๋ออยู่ไสล่ะอยู่ไสล่ะไปไสล่ะนะ
นอนอยู่บ้านนี่แหละ
โอ้เป็นยังไงบ้าง
แต่ก็สบายดีอยู่ก็อยู่ห้องใกล้ๆกันโทรมาทำไมอ่ะ
อ๋อ กินข้าวหรือยังกินข้าวหรือยังตอนนี้นี่กินข้าวหรือยัง
ยังไม่กิน
อ๋อลืมเอาโทรศัพท์ไปเลยวันนี้
ใช่นี่อันนี้โทรศัพท์เปล่าเนี่ย
อ๋อ อ๋อ แล้วจะไปกินข้าวหรือเปล่าเนี่ย
เธอชวนเราไปกินข้าวอ่ะ
ไม่ถามถามถาม
ก็อยากไปกินข้าวอยู่นะแต่ว่ารถไม่มีไปเลย
อ๋อเดี๋ยวให้ออฟสเตฟัสแวนเวฟไปรับนะ
ช่วงนี้หน้าหนาวไหม มันหนาวไหม
อ๋อ หน้าหนาว
นะถ้าได้นั่งรถเก๋งไปก็คงจะดีอยู่
อ๋อ อ่าอ่าอ่า เดี๋ยวอีกประมาณ10 นาทีเดี๋ยวออกไปนะแค่นี้ละ
ครับ จริงๆแล้วที่โทรมาคิดถึงเราก็ไม่บอกตรงๆเนาะ
ตุ๊ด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 ไม่มีสัญญาณตอบรับจากหมายเลขที่ท่านเรียก
โทรศัพท์ห่างวะ ดีใจจังเลยที่ปายโทรมา